เราก็มา ถ่ายกันต่อนะฮะ กับ ตอนเย็นนะฮะ ลูกชายเราก็ร้องเหมือนเดิมโอ้โห นี่กดอัดผิด
ปะปะปะ
นะโนก็นิ่งดีนะ นิ่งดีนะโนนิ่งดีนะ ดูร้องอะไร โนทำไมตัวเป็นสีนั้นวะ เมื่อเช้ายังดำๆอยู่เลยลูก ตาเหลือกๆนะวะ ตาเหลียกๆตาเหลียกๆ เราดูโน หัว เอาไอ้คุณ ท้องไหม มันปุ่งอยู่ โอ้โหมันต้องล้างแผลเดี๋ยวแป๊บนึง ลืม เดี๋ยวหนองแตกนะครับตัวนี้ แน่นตึบ อันนี้เชือกนี้เอวลั่นปัดเลยนะครับเนี่ย ในเพลงนาโนก็มี เจ็บแผลลูก เจ็บแผลวะ มีน้องมันวะ
ผมดึงออกผมดึงอันนั้นออก
อ๋อ น้องอะไรวะ เป็นน้องวะหรือเป็นยา น่าจะเป็นยาแหละ
ทั้งยาทั้งนองนะ
ก็ไม่รู้ว่ายุบหรือเปล่านะนี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
มา มานี่มา เอ้ย
ทียุบทีไม่ยุบนะครับ
ที่นี่คือเย็นเลย เอา เอา
เออ
มา
โอ้เห็นแต่ตาตัวเอง ล้างแผลปะ
มา
หรือท้องไหม ลูกสาวคุณตัวปุ้งลุงแล้ว
อ่า
โนมานี่โน
เสียงมาแน่
เดินไปทั่วเลย โนลูกโนยา
มานี่
เออ
มา
ทำเสียงนะ จะดื้อหลายเลยเว้ย น้อง เหนื่อยไหมครับไปโรงเรียน ไม่เหนื่อยเลย ไปโรงเรียนก็ ไปกัน180 โลกันไหม180
อ่ะ มามามา
ได้ยินเสียงโอ้โหเราอยู่ ล้างมือเลยก็ได้ง่ายดี
มันออกยัง
ออกแล้วดึงผ้าก๊อซออกแล้ว
อ้าว
อืม
ไม่ใช่เหรอ
ผุงเด้อ
พุ่งโดนเฟี้ยวเด้อโซ อารมณ์หลวมก็ได้ไม่ต้องฝืนหรอก
มันเริ่มเข้ามาแล้ว
มันเริ่มไม่เหมือนแต่ก่อนนะพี่ต้อง
เอ้า
เยอะ โนยา
แหม่ เอาเอา
เตะคนกันได้ปะเราบอก ไขว้ขากันโอ้โห เด็ดมาถึงนี่เลยวะ
เอา
โดนตบหน้าเป็นหนึ่งดอก
เอา
หญิง อืมอ๋อ
คุณวางลงก็ได้นั่นน่ะมาถือให้มา
เอา
หญิงต้องเย็นแน่ๆเลย
หญิงมองหน้าแล้ว อย่าให้เขินนะ
เออเอา
อ๋อ เอาน้ำเปล่า เอาอยู่นะ
อืม
ผมเห็นบางที่นี่เอา น้ำนี่แหละฉีดเข้าไปเลย น้ำอะไรนะ น้ำนี่แหละน้ำจาก เนี่ยที่เปิดอยู่นั่นแหละ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ น้ำเปล่า เฮ้ยปีนปล่อยแล้วนะเฮ้ยเห็นยังไง
อันนี้
อ่ะ นี่ฉีดเลยนะ บาง ทีฝีมันใหญ่นะครับ
อ๋อ
ไหนที่นั่นน่ะ ยา
อ๋อ
เฮ้ยตาเหลือกไหม คือเนาะ
พยายาม อยากจะสำลีไข่ในหลานลายเลย
ไหน
มันมีทั้งเนาะ
มันมีดอกมันดึงออกเบิร์ด
เออมันดึงไปเลย
เขาล้างซุมือ
ดึงเองมันเนาะ
ดึงออกเองเลยซ้ำ
แต่มันนี่มันดึงวะมันดึง ตก
ลองไอ้นี่ดูหรือยัง ลองไอ้นี่ดูหรือยังบีบดูยัง
บีบแล้วบีบแล้ว
มีน้องอยู่ครับ
ฮะ
น้องนะ
ไม่ลองบีบไอ้สำลีออก
เดี๋ยวเอาใส่ก่อนใส่ก่อน
ออกแล้วออกแล้ว
สำลีออกแล้ว หาดูเฮา
เอายาอยู่ไหนอ่ะ
เอาหัวบ่
หัวเอาไป
หัว
หัวยาวนี่หัว เอาไปว่างหน่อยมันได้วางเสากัน
โอ้
โอ้รักเขารักเขาดูสิโอ้เขาพาเราก็ล้อตามเขาโอ้ ทำคอเชิดสวยมากเลย โอ้ เย้ รักควานเองนะ รักเจ้าของบ้างสิ
โอ้ย ล้มแต่ตีนกัน เอ้า ถอย
ทำแม่โซ่เลยแม่โซ่ ทำไมผมเห็นปีบดูดเอาง่ายๆเลย ไหนผ้าก๊อซนะ เอาแค่นี้นึงก็พอแล้วเมื่อวานผมตัดแค่นี้นึงแค่นี้ครึ่งนี้ ไม่ถึงนั้นไม่ถึงนั้น เอาเข้าไปอีกเอากันไกลเข้าไปอีก ไม่เข้าไปอีกแค่นี้ เล็กกว่านี้ด้วยซ้ำให้ก่อน อาจิ๊บ แบะออกมามันตัว
อ
โนอย่าดิ้นีโนดิ้น
เดี๋ยวมา
เอาลูก ตาเหลือกด้วยโนบอกทำโนเจ็บใช่ไหม
เอา
โน
ไหนดี
ในรูมันเล็กลงด้วย
มา
สงสารเด็กน้อยโอเคโอ้เตะเลยเตะโซ่เลย โอเคนะครับให้ควานเขาเอายาวเลยให้ช้างไปทำไมแม่ สวัสดีครับ